สวัสดีครับ วันนี้ช่องเหน่อพาเที่ยวมาพามาเที่ยวท้องทุ่งนะครับ กลางทุ่งนานะครับ เหน่อพาเที่ยวไม่ได้ไปเที่ยวไหนนะครับ วันนี้มาแถวบ้านนะครับ นี่ เรามาทำอะไรกัน เรามาเก็บไข่หอยเชอรี่นะครับ เราจะมาทำวิธีการที่เราจะมาเก็บหอยเชอรี่เอาไปเลี้ยงนะครับ เพราะตอนนี้เอ่อเรามาศึกษาทางด้านการตลาดของการเกษตรเนี่ยมันน่าสนใจนะครับ แล้วก็ผมก็ไปดูในเรื่องของวิธีการเลี้ยงขั้นตอนการเลี้ยง แต่เราหาพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ไม่ได้นะครับ เพราะว่าเนื่องจากเอ่อ มันมีแรงขายจริง แต่ราคาค่อนข้างสูง เราจึงต้องมาลดต้นทุนโดยการที่เรามาเก็บไข่หอยนี่ครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่ายังไง อ่า อันนี้ผมได้ลูกมาด้วย เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าผมจะเก็บได้แค่ไหน แล้วก็วิธีการเลี้ยงมันจะเลี้ยงยังไง แล้วอันนี้ก็ศึกษาเองนะครับ แล้วก็ ทดลองตลาดเองเหมือนกัน ว่าจะได้ไหม จะได้ผลไหมนะครับ สวัสดีครับ วันนี้ช่องเหน่อพาเที่ยวพามาที่ ทุ่งนานะครับ นี่ และคราวนี้ผมก็ช่วงนี้หลังๆมาไม่ได้เที่ยวไหนนะครับ โควิดมาเราก็เริ่มสนใจเรื่องการเกษตรนะครับ ทำมาสักพักแล้วครับ เราก็เลยมาเห็นโอกาสนะครับ ทางการตลาดว่า โอกาสที่เราจะมา ขายหอยเชอรี่ หรือหอยหอยที่เรารู้จักกันนะครับ เหมือนเรากินส้มตำป่าใช่ไหมครับ เราก็จะเห็นมีเรื่องของหอยเชอรี่ใช่ไหมครับ มันเป็นศัตรูตัวร้ายเลยครับของทุ่งนา แต่พอเรามามากินเป็นอาหารเนี่ยมันอร่อยนะครับ นี่เราก็เห็นโอกาสว่า เราจะมาทดลองการเพาะ หอยเชอรี่ครับ นี่ เพราะว่าตอนนี้ตัวหอยเราตามทุ่งนาหรือตามแหล่งน้ำต่างๆ เราหายากมากนะครับ นี่มันก็จะมีแบบนี้นะครับ ผมกำลังจะมาทดลองว่า ถ้าเราเก็บ ไข่หอยแบบเงี้ย เอาไปอะครับ เราจะได้ผลผลิตไหมนะครับ แล้วคราวนี้มันก็มีค่อนข้างไม่เยอะมากครับ แต่ตัวไม่มีนะครับ ผมบอกเลยว่าตัวหอยเชอรี่ไม่มี เพราะว่านกกินหมดนะครับ นี่ เดี๋ยวเราค่อยๆเก็บกันนะครับ ว่าวันนี้ผมจะได้เยอะไหม นี่ครับ เราก็จะเจอไข่หอยแบบนี้นะครับ อันนี้คือน่าจะเป็นลูกเขานะครับ นี่ที่เขาเริ่มเป็นตัว เดี๋ยวเราดู นี่ครับ อันนี้น่าจะไปเลี้ยงได้นะครับ นี่ อันนี้ก็จะเป็นลูกหอย นี่ครับ นี่เดี๋ยวเรามาเก็บไปได้นะครับ แบบนี้ เพราะว่าน่าจะ ไม่ต้องไปเสียเวลานั้น แต่ว่าที่มันจะไม่มีเลยคือหนึ่ง เอ่อเขาเรียกอะไรครับ นก นกคือนกจะอยู่ริมริมทุ่งนาเนี่ยเยอะมากครับ เขาเก็บเขาเขาเขาจะกินหมดนะฮะ หอยไม่น่าจะรอดนะครับ นี่ครับที่เก็บได้ เดี๋ยวเรา ค่อยๆเก็บไปเรื่อยๆ แต่ว่าเดี๋ยวเราเอาไปใส่ในกระมังนะครับเอาเอาเอาไปเลี้ยงนะครับ แล้วก็หักไปเลยครับ ทั้งชุดเลย นี่ นี่ครับ คือเยอะมากนะครับ แต่ว่าแต่ตัวตัวตัวหอยเราจะหาไม่เจอนะครับ เพราะว่า เออเขาเรียกอะไรครับ ก็คือ น้ำลึกนะฮะ อันนี้เราก็ค่อยเลาะข้างๆไปนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาหาไข่หอย ถ้าเจอลูกหอยเราก็จะเก็บไปด้วยนะครับ พอเอาไปเลี้ยง หนึ่งเราสามารถเลี้ยงในกระมังได้นะครับ เพราะว่าลองไปค้นหาอินเทอร์เน็ตดูนะครับเพื่อนๆ ช่วงนี้ตลาดของหอยมันค่อนข้างโตนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือหอยเนี่ยมันผู้บริโภคก็คือมีทั้งเอาไปส้มทำส้มตำได้ เอาไปทำเมนูได้หลากหลายนะครับหอย เพราะช่วงนี้หอยคือผมบอกเลยว่าตลาดเป็นต้องการเหมือนปูนานะครับ ใครสามารถเลี้ยงปูนาได้มันก็เป็นตลาดอีกที่อีกสิ่งหนึ่งที่ตลาดกำลังโตตลาดต้องการ รายได้ดีนะครับ ผมบอกเลยว่าจะมองว่าเอ้ยมันมันไม่น่าจะมีความต้องการทางตลาด ความต้องการของตลาดสูงอยู่นะครับ นี่ เดี๋ยวเราไปดูครับวันนี้ผมจะเก็บได้เท่าไหร่ นี่นะครับ เราก็มาเดินเก็บไข่หอยเชอรี่นะครับ เราก็จะเห็นว่าตามเนี้ยมันก็จะมีนี่ แล้วก็ไปเด็ดกิ่งเข้ามาเลยครับ ว่ามันจะได้ไหมนะ ได้ผลไหมนี่นะครับ เราสามารถไปเลี้ยงในบ่อหรือในกระมังก็ได้นะครับ เพราะว่าผมไปอ่าไปศึกษามาเนี่ยเขาก็เลี้ยงกันเยอะอยู่ แต่ว่าตลาดยังไม่เพียงพอนะครับ ตลาดยังโตได้อีกนะครับ เราก็สามารถมองช่องทางว่ามันเป็นโอกาสทางด้านการทำธุรกิจเกษตรก็ได้นะครับ เพราะว่าเกษตรยุคใหม่ตอนนี้มันมันต้องปรับเปลี่ยน มีอยู่ช่วงหนึ่งที่เขาฮิตเลี้ยงอ่าเขาเรียกหนูใช่ไหมครับ คือหอยเนี่ยมันหายากนะครับ แล้วก็ง่ายๆเลยตลาดหอยทำไมขายดี หอยโข่งนะครับ หรือว่าไข่หอยไข่พวกนี้คือที่มันผู้คนนิยมบริโภคเนี่ยก็คือยังมีกลุ่มที่บริโภคอยู่นะครับ บางคนอาจจะไม่ชอบกินหรืออะไรอย่างเงี้ยก็อันนี้แล้วแต่ความชอบของแต่ละบุคคลนะครับ แต่ผมมองว่าช่องทางโอกาสทางด้านการตลาดทางด้านเนี้ยมันยังมันยังไปต่อได้นะครับ อ่า ตอนนี้ก็เก็บมาได้สักนิดนึงแล้วนะครับ แล้วก็อ่าวันนี้ก็จะมาฝากข้อคิดให้ดีๆ ก็คือเราลองมามองโอกาสสิ่งใกล้ตัวนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือหอยเชอรี่เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ทำลายข้าวนะครับ มันเป็นศัตรูพืช แล้วก็ตอนนี้อย่างตลาดไทยหรือตลาดสี่มุมเมืองอะไรต่างๆนะครับ ที่เขารับซื้ออยู่ก็กิโลละแปดสิบบาทนะครับ เรามองว่าถ้าโอกาสทางด้านการตลาดทางด้านการหอยทำหอยเชอรี่ หรือขายพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เนี่ยตกเฉลี่ยก็ยี่สิบห้าบาทนะครับอ่าอ่าวันนี้ก็เลยเรามาทดลองกันดูครับว่าเราจะเลี้ยงเราจะได้ตัวไหมแล้ววิธีการที่เราจะเอามาเลี้ยงแบบที่ผมเก็บไข่หอยแบบนี้มันจะได้ผลหรือไม่นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องผมด้วยนะครับ หรือคอมเมนต์อ่าเป็นสิ่งที่เป็นอีกหนึ่งกำลังใจสำหรับการเลี้ยงหอยเชอรี่นะครับ ช่วงนี้ช่องเหน่อพาเที่ยวไม่ได้เที่ยวไหนนะครับ ช่วงนี้เราก็ต้องมาหันเก็บหอยเชอรี่เอามาเลี้ยงกันดูนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ